แบงค์ดันไปเจอความจริงว่าขบวนการขนเงินมันมีตัวละครหลักๆที่โผล่มาสี่คน
ดีครับเพื่อนๆนี่ วันนี้ก็มากิน รากหัวมันป่าครับที่แม่ไปขุดมาเมื่อวาน
ในเล็กเนี่ยคือคนขับรถของคุณสิทธา
แม่ก็ต้ม
พบว่ามีการเอากระเป๋าเนี่ยนะฮะมาใส่เงิน
เอาไปขาย ขุดทั้งวันได้ห้าถุงถุงละยี่สิบบาทก็จะได้เป็นตัวเงินก็ประมาณร้อย
เล็กร่วมกับดาวที่เมีย ของตั้ม
หนึ่งร้อยบาท
โดยกระเป๋าใบนี้เอาไปยี่สิบล้าน
อืม
แล้วก็ขวามือนุกับสา
เออ
เอาใส่กระเป๋าเดินทางแบ่งออกไปอีกสิบเก้าล้าน
อืม
แล้วปลายทางสิบเก้าล้านไปที่บ้านย่านลาดพร้าว เล็กซึ่งถูกระบุว่าไปชวนผู้พันมาร่วมด้วยคุณผู้ชมฮะไปชวนผู้พันมาร่วมด้วย
หัวมัน
ขนเงินย้ายออกไปอยู่ที่สมุทรสาคร นี่แหล่งข่าวจากช่องแปดให้มาแล้วนะฮะ แล้วคุณผู้ชมครับ
ข่าวช่องแปดเนี่ยดีแล้ววันนี้
ขนลุกขนลุก
อืม
พุทธอภิวัต
หลังจากแบ่งเงินเสร็จสับ
อภินันท์นี่
ขบวนการขนเงินมีทหารสองคนมาช่วยขนเงินมาดูแลเงินก้อนนี้แหล่งข่าวบอกกับช่องแปดว่าทหารรายนี้เป็นยศระดับผู้พันร่วมขบวนการขนเงินชิ้นนี้ด้วย
ทำข่าวดี
โดยมีนายเล็กเป็นอดีตทหารผนึกกำลังกับผู้พันชักชวนกันมาขนเงินครับคุณผู้ชมฮะ หลังจากหลอกสำเร็จสามสิบเก้าล้าน เพจ เพจต่อมาเปิดให้ดูเต็มจอ พบว่ารีบผ่องถ่ายเงินทันทีผ่องถ่ายยังไงเพราะสามสิบเก้าล้านเป็นเงินสด เต็มจอครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้ดีๆนะแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าเงินถูกกระจายเข้าบัญชีต่างๆถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โดยเงินเนี่ยการเข้าบัญชีแต่ละครั้งคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ เขาไม่ได้ใส่ละออกมีรายละเอียดคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเข้าไปห้าบัญชี
ใช่ค่ะ
ตามที่แหล่งข่าวให้ข้อมูล Exclusive ลับเฉพาะกับช่องแปดมา ถ้าบัญชีนี้มันโอนแบบชนิดล้านเก้า คุณผู้ชมสงสัยไหมทำไมมันโอนกันล้านเก้าเพราะมันเลี่ยงการตรวจสอบจากทางรัฐปกติโอนสองล้านจะต้องแจ้งเรื่องไปธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อตรวจสอบว่าเปหรือผมโอนสองล้านทำไมกิจกรรมคืออะไร
อืม อืม
ไอ้หมอนี่นี่โคตรฉลาดเลย
อืม
แบกเงินสดกระจายไปสองบ้านมันเอาเข้าบัญชีต่างๆโดยมันโอนครั้งละล้านเก้าล้านเก้าล้านเก้า
อืม
แบบชนิดรายวัน แล้วที่สำคัญก็คือตำรวจ
รายวัน
ทราบเรื่องเส้นทางเงินหมดแล้ว คุณผู้ชมฮะ ตำรวจทราบก้อนเงินดังกล่าวรวมถึงทนายตั้มเห็นบอกว่าทนายตั้มเนี่ยมีการผ่องถ่ายเงินเข้าไปในบัญชีต่างๆด้วย
อืม
แล้วก็ไปเจอว่า มีเงินในบัญชีเหลือของทนายตั้มสามสิบล้าน
โอ้
อย่าลืมนะการถอน
สามสิบล้าน
คุณผู้ชมฮะ
เป็นทนายอะไรมันรวยขนาดนั้น
มีภาพหน้าแบงค์ธนาคารบ้างไหมที่
อืม
ว่าความก็มัน
สอบผู้การเข้าไปสอบปากคำเจ้าหน้าที่อ่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ซ้ายมือลองเปลี่ยนภาพเลยสิ ปรากฏว่าห้าบัญชีเป็นใครบ้างคุณผู้ชมดูนะเป็นชื่อพี่สาวเมียของสิทธาแล้วก็มียอดเงินในบัญชีรวมกันห้าสิบล้านค่ะ
โอ้
โอ้โหทำงานอะไรวะห้าสิบล้าน แล้วก็ถูกทยอยโอนอย่างที่ผมบอก แสดงว่าก่อนสามสิบเก้าล้านจะมามันมีเงินเหลือในธนาคารมาก่อนนึกออกใช่ไหมฮะแล้วมันเลื่อนการโอนวันละล้านเก้าเพื่อไม่ต้องรายงานชื่อว่าทำธุรกรรมอะไร ปัจจุบันเนี่ยแบงก์ของตั้มโดนยึดมาสามสิบล้าน อันนี้แหละฮะน่าสนใจว่า ขบวนการร่วมกันขนเงินทั้งหมดคุณผู้ชมฮะมันพบว่ามีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่หรือไม่
อืม
แล้วก็นายเล็กคือตัวละครสำคัญ ผมค้างเพจเส้นทางเงินเอาไว้นะทีมงานแล้วเปิดเพจข้อความคุณผู้ชมอ่านตามผมเลยนะถ้าอ่านไม่เห็นไม่เป็นไรผมจะอ่านให้ฟังเส้นทางเงินขวามือค้างเอาไว้ แหล่งข่าวบอกกับช่องแปดว่าฟังดีๆนะอันนี้ขนลุกของจริงนะฮะ หลังจากตั้มถูกจับเจ็ดพฤศจิกายนตั้มถูกเข้าเรือนจำแหล่งข่าวลับบอกกับเราว่าเงินสดอีกจำนวนหนึ่งเป็นเงินก้อนที่มีอยู่ในบัญชีเก็บเอาไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งมันถูกเอาไปฝากเข้าบัญชีของพี่สาวภรรยาทนายตั้มเดือนละสามแสนห้า คุณผู้ชมเข้าใจความหมายไหม ตั้มโดนจับ เฮ้ยมันมีเงินอีกปึกหนึ่งมันโอนเข้าไปหาพี่สาวของทนายตั้มพี่เมียพี่เมีย
พี่เมียค่ะ
ซึ่งแม้ว่าทนายตั้มจะถูกจับ ภรรยาทนายตั้มอ้างว่าเป็นเงินที่ทนายตั้มฝากให้โอนไปดูแลครอบครัว แหล่งข่าวบอกเป็นเรื่องแปลกแม้ทนายตั้มจะถูกจับแต่ยังมีเงินโอนเข้าโอนออกได้และมีคนฝากเงินเข้าบัญชี
อืม อืม
คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมเล็กตอนนี้อยู่ไหน เปิดหน้าถัดมาฮะ ขบวนการขนเงินสำคัญที่สุดแหล่งข่าวบอกกับเราว่าไม่ต้องห่วงเล็กกระดิกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ เล็กเกิดอาการร้อนใจกลัวจะถูกจับเล็กยกหูฮะโทรศัพท์ไปคุยกับพี่น้อยก็คือเลขาพี่อ้อย
อืม
แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดอุ้ยขนลุก
อืม
ซวยละสิตั้มใช่ไหม
สวยละอย่างเนี้ย
เล่าเรื่องราวทั้งหมดขบวนการนี้ใครขนเงินใครบงการ
อืม
เล็กกำลังกลัวว่าตัวเองจะโดนจับบอกตำรวจหมดเลยใครสั่ง
อืม
แล้วพยายามปากสำคัญรายนี้เหมือนกับกำลังจะขอว่าเฮ้ยอย่าจับผมนะถึงแม้ผมจะไปร่วมลากกระเป๋าเนี่ยออกมาจากแบงก์กันผมเป็นพยานได้ไหม ขนลุกแล้วเล่าแล้วขนลุกอีกแล้ว แล้วขนลุกทีไรหมายมันมักจะออกด้วย
พยานคนนี้อีกหน่อยโดนเก็บเชื่อเหอะ
เขาขอว่ากันเขาเป็นพยานต่อเถอะ
โดนเก็บ
ขออนุญาตนะเราเปิดภาพเขาไม่ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเขาขอให้เข้าใจช่องแปดด้วยแต่นี่คือข้อมูลน่าสนใจ เล็กเปิดหมด ใครสั่ง แล้วคืนนี้คุณผู้ชมเข้าใจอย่างพี่อ้อยทำไมโดนสอบต่อ เพราะเขาจะเชื่อมโยงเลยว่าวันเวลานอคืออะไรยังไง คุณผู้ชมครับ นี่คือขบวนการที่มีการเข้าไปเอาเงินของพี่อ้อยแล้วเล็กกำลังกลัวจะโดนจับ แล้วที่แสบที่สุดถ้าย้อนกลับไปหน้าหนึ่งเมื่อกี้นี้ ตั้มพอตอนอ่ะเดี๋ยวคุณเรียกตั้มขออภัยขออภัยเขายังไม่ได้ผิดตอนนี้ ไอ้โม่ง ไอ้โม่งที่มันคิดว่ามันฉลาดมันสั่งเล็กเข้าไปประกบพี่อ้อย บอกเฮ้ยมึงรายงานกูนะไอ้โม่งนะผมหมายถึงไอ้โม่งนะไอ้โม่งนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ ไอ้โม่งสั่งเล็กบอกมึงไปประกบพี่อ้อย มึงไปดูแล้วพี่อ้อยเข้าออกบ้านยังไงเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะขวามือคราวนี้เปลี่ยนเป็นหน้าพี่อ้อยได้แล้วขวามือเปลี่ยนเป็นหน้าพี่อ้อย คุณผู้ชมฮะไอ้โม่งนี่โคตรแสบเลยนะมันแสบยังไงรู้ไหมพอมันรู้ว่ามันได้สามสิบเก้าแล้ว มันสั่งลูกน้องมัน มึงไปเฝ้าพี่อ้อยแล้วมึงดูพี่อ้อยนะพี่อ้อยสงสัยพวกเราหรือเปล่า โอ้โห แล้วเดี๋ยวมึงรายงานกูกลับมา ผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเขานะเพราะว่าทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตราบใดศาลยังไม่ตัดสินแล้ววันที่โอนเงินตั้มอยู่เมืองนอก แต่ ชื่ออะไรนะเล็ก เล็กคายหมดแล้วฮะ ไอ้โม่งมันสั่ง
อืม อืม
มันไม่มาแต่รถมันอยู่ใต้ตึก
อืม
เอ๊ะเราให้ทำรถด้วยใช่ไหมอ๋อเพจอีกอันนึงเพจอีกอันนึงคุณผู้ชมครับหลักฐานต่อมา เรื่องกรณีที่
มีแต่ช่องนี้ช่องเดียวเนาะที่พูดแบบ
อ่ะอันนี้ยังไม่ต้องเปิดดีกว่า
เนี่ย
นี้
ขอเรียบๆ
ตรงนี้นะ
อืม
นิดนึง
เราข่าวดีมาทำ
เพราะว่าสามสิบ
อืม
ดีด้วย
เก้าล้านมันจะมาเกี่ยวข้องกับ
ตำรวจก็เอาสำนวนจากนี่แหละ
เออ
กรณีที่นุกษาอ้างว่าโดนแฮ็กแล้วคริปโตเนี่ย
ไปสืบสวนต่อ
ของเขาที่มี
ช่องอื่นไม่เห็นนั่นเลยเงียบ
สูญไป
อืม
คราวนี้เปิดเพจอันนี้ฮะ
อันนี้มันส่งคนไปสืบสวนแบบ
ตำรวจ
อืม
ไปดูตามจุดจุดนี้แล้วเอามาเล่าข่าว
คราวนี้เอ่ยชื่อว่าเป็นตำรวจได้ ตำรวจพบพิรุธ
ข่าวละเอียดยิบเลยเหมือนฝ่ายสืบสวนเลยอ่ะ
แล้วก็ตามไปล่าเอาไอ้เล็กมา จนกระทั่งคายทุกสิ่งทุกอย่างหลุดออกมาหมดแล้ว
ยิ่งกว่าตำรวจอีกเนี่ย
เออ
ว่าใคร
ทำดีกว่าตำรวจอีก
ใช
คือไอ้โม่
่
ตัวนั้นเปิดเพจครับเพจที่ชื่อว่าตำรวจพบพยานหลักฐานพิรุธสามสิบเก้าล้านครับเต็มจอครับ
เนี่ย ช่องเนี่ยสังคมก็น่าจะ ยกย่อง บางที มันไปเจาะได้กว่าตำรวจก็มี
ครับเต็มจอครับ